Edicom Podcast Podcast เพื่อการศึกษาและเทคโนโลยี
ครับ มาต่อกันในคลิปที่2นะครับเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมนะครับ คลิปนี้เนี่ยจะพูดถึงคำสั่งเบื้องต้นเลยเบื้องต้นมากๆเลยนะครับ เราเริ่มต้นจากบล็อกที่ตัวโปรแกรมเขาได้เตรียมมาให้เราอยู่แล้วนะครับ มีอยู่2บล็อกนะครับ ก็คือบล็อก on start กับ forever นะครับ เริ่มต้นก่อนนะครับ ผมจะให้พวกเราเริ่มต้นจากการเอาคำสั่ง basic นะครับ แล้วก็ show LED นะครับ ลากมาลงในพื้นที่ที่เราใช้ในการเขียนโปรแกรมนะครับ พอเราลากมาลงปุ๊บ สังเกตไหมครับ สีจะเปลี่ยนไปนะครับ บล็อกไหนที่เป็นสีแบบนี้นะครับ นั่นหมายความว่าบล็อกตรงนี้เนี่ยจะไม่ทำงานนะครับ จะไม่ทำงานก็คือไม่รันเห็นไหมครับพอเราเมาส์ไปชี้ปุ๊บมันอธิบายทันทีเลยนะบล็อกตัวนี้จะไม่ทำงานนะครับ เนื่องจากว่าเขาไม่รู้ว่าจะให้ทำงานเมื่อไหร่นะครับ โอเคละ ผมจะย้ายกลับไปที่ on start นะครับ เมื่อย้ายไปที่ on start สังเกตไหมครับ ทางด้านนี้จะ active ทันทีเลยนะครับ จะ active ทันทีเลย ลองใหม่นะ ผมย้ายออกนะครับ เห็นไหมฮะ ตัวนี้จะเป็นสีเทา แล้วก็เด่นขึ้นมาใหม่นะครับกลับเป็นสีขึ้นมาใหม่ เอาย้ายกลับเข้าไปนะครับ เห็นไหมฮะ ทุกครั้งที่ลากบล็อกต่อตัว emulator จะ active ทันทีนะครับ จะทำงานทันที โอเคละ ผมจะลองนะครับ วิธีการก็คือตรง show LED ตัวนี้เนี่ย จะเปรียบเสมือนกับหน้าจอ LED ของบอร์ด micro:bit นะครับ ของบอร์ด micro:bit ซึ่งก็จะเป็นหน้าจอ LED 5x5 นะครับ 5x5 ทีนี้เราต้องการให้ LED ดวงไหนติด เราก็เอาเมาส์ไปคลิกนะครับ เห็นไหมฮะ พอคลิกปุ๊บ LED ตรงนี้ติดทันทีเลยนะครับสมมติเกิดผมแสดงเป็นรูปนี้นะครับ แสดงเป็นรูปนี้นะครับ นั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอา Show LED มาใส่ไว้ใน On Start มันก็จะทำงานทันทีนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามก็ที่มีไฟเข้าไปในเครื่อง เขาก็จะทำงานทันทีนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะลองลากมาอีกคำสั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นคำสั่งที่คล้ายกับ Show LED แต่เปลี่ยนเป็น Show Icon นะครับ ผมลาก Show Icon มาอีกหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ลากไปไว้ใน Forever นะครับ ตรงนี้สามารถที่จะเปลี่ยนไอคอนได้นะครับ เป็นรูปอะไรก็ได้ นะครับ เป็นรูปอะไรก็ได้ ผมเปลี่ยนเป็นรูปนี้แล้วกัน นะครับ ผมเปลี่ยนเป็นรูปนี้นะครับ สังเกตไหมครับ ลองสังเกตที่ emulator นะครับ ผมขอกด refresh เพื่อที่จะให้มัน restart นะ ตัว simulator ใหม่นะครับ กด refresh นะครับ เห็นไหมครับ เขาจะโปรแกรมเขาจะแสดงรูปนี้นะครับ แสดงรูปนี้ แล้วเมื่อแสดงเสร็จ ก็จะมาที่ รูปหน้ายิ้มใน forever ต่อ โอเคนะครับ ผมจะลองลากตัวบล็อก ที่เป็น ไอคอนมาใหม่อีกรูปหนึ่งนะครับ ขอเปลี่ยนเป็นรูปที่มีความแตกต่างเลยแล้วกันเป็นรูปบ้านนะครับ แล้วลากมาต่อใน forever นะครับ พอ active ปุ๊บ เป็นรูปนี้เนาะ แล้วจากนั้นเป็นรูปหน้ายิ้ม แล้วก็มาที่รูปบ้าน หลังจากนั้น เป็นรูปหน้ายิ้มกับรูปบ้านสลับกัน นะครับ เป็นรูปหน้ายิ้มรูปบ้านสลับกัน ถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น แล้วรูปนี้หายไปไหน ทำไมไม่มาโชว์ด้วย นะครับ อธิบายอย่างนี้ครับ จากเหตุการณ์ตรงนี้ที่ทำให้ดูเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่า ตัว on start นะครับ จะทำงานในครั้งแรก นะครับ หลังจากทำงานเสร็จแล้วจะวิ่งมาทำงานใน forever นะครับ ใน forever ก็คือเมื่อทำงานคำสั่งที่ 1 เสร็จคำสั่งที่ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จนจบ นะครับ ก็จะวนกลับเข้าไปทำงานใน forever ใหม่ นะครับ วนกลับเข้าไปทำงานใน forever ใหม่ เพราะฉะนั้น เราเนี่ย ก็จะต้อง วางแผนดีๆในการเขียนนะครับ อะไรก็ตามแต่ที่ทำครั้งแรกครั้งเดียวเท่านั้นก็จะมาใส่ใน on start นะครับ อะไรที่ต้องการให้ทำให้ตลอดเวลา ก็จะไปใส่ใน forever อย่าลืมนะครับ เขาทำงานเรียงลำดับไปเรื่อยๆนะครับ เรียงลำดับไปเรื่อยๆ โอเค ทีนี้ถ้าสมมุติเกิดเราบอกว่า เราต้องการให้โชว์ไวไปนิดนึง อยากให้มันโชว์นานขึ้นอีกหน่อย นะครับ ให้มาเลือกคำสั่งตรงนี้นะครับ คำสั่ง pause นะครับ ลองลากมาใส่ นะครับ แล้วก็คลิกขวา duplicate ได้นะครับ ไม่ต้องลากมาทุกครั้ง duplicate ใหม่นะครับ จากนั้นเปลี่ยนช่วงเวลาในการหยุดนะครับ มีตั้งแต่ 100 millisecond นะครับ 200 500 แล้วก็ 1,000 2,000 นะครับ 1,000 ก็คือ 1 วิ นะครับ 2,000 ก็คือ 2 วิลองเลือก 2,000 ให้ดูเนาะ ก็จะเป็น 2 วิแบบนี้นะครับ ตัวหน้าจอนี้ก็จะโชว์ 2 วิ แล้วก็ไปที่รูปยิ้ม 1ส่วน10วิ นะครับ แล้วก็รูปบ้าน1ส่วน10วิผมลองขยับรูปบ้านเป็นโทษทีครับรูปยิ้มเป็น500 millisecond นะครับแล้วก็ รูปบ้านเป็น 1,000 นะครับหรือ1วิ นะครับตรงนี้ก็จะแสดง2วิจากนั้นก็มาแสดงหน้ายิ้มครึ่งวิ แล้วก็มาแสดงเป็นรูปบ้านอีก1วิ แล้วก็วนกลับไปเป็นหน้ายิ้มรูปบ้านหน้ายิ้มรูปบ้านอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ต่อมานะครับต่อมาผมขอลบโค้ดทั้งหมดตัวนี้ทิ้งไปก่อนวิธีการลบคือลากมาไว้ใน ช่องตัวโค้ดเลยนะครับลากมันกลับที่เดิมพูดง่ายๆมันก็จะเป็นการลบนะครับหรือคลิกคลิกแล้วก็กด delete ก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับ เอาละ ผมขอเปลี่ยนเป็น ตัว show string บ้างนะครับ show string เมื่อใส่ show string เข้าไปนะครับแสดงตัวนี้2วิผมขยับนิดนึง500แล้วกันเนาะ ใส่ตัวนี้500นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะโชว์คำว่า hello นะครับ hello แล้วก็วนอย่างนี้ตลอดไปเรื่อยๆนะครับวนอย่างนี้ตลอดไปเรื่อยๆโอเคถ้าผมย้ายตัว hello เข้ามาไว้ใน on start จะเกิดอะไรเกิดขึ้นครับพอจะเดาได้ไหม ทิ้งตอง ลองดูนะครับปล่อยปึ๊บ active แล้วก็โชว์คำว่า hello แล้ว ไม่แล้วอะไรเลยครับแล้วก็หายไป เนื่องจากว่าตัวอักษรวิ่งจะปิดท้ายด้วยความว่างเปล่า เขาก็จะ โชว์ความว่างเปล่านั้นเอาไว้ นะครับแล้วก็ไม่ทำงานอะไรอีกเพราะใน forever ไม่มีคำสั่งใดๆนะครับโอเค ถ้าเราเปลี่ยนข้อความนะครับสมมติเกิดใส่ชื่อผมแล้วกันเนาะ นะครับใส่ชื่อผมลงไป นะครับก็จะไป ตัวโชว์นี้ตัวนี้นะครับแล้วก็ข้อความว่า hello แล้วก็เป็นชื่อผม นะครับ แล้วก็จะวนกลับมาเป็น ชื่อผมใหม่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ นะครับ ลองพิมพ์ภาษาไทยลงไปดูนะครับผมก็เปลี่ยนเป็น พิมพ์ไทยนะครับ เปลี่ยนเป็นสวัสดี นะครับ โอเคเกิดอะไรเกิดขึ้น ฮัลโหล จากนั้นไปตรงนี้ครับ ไม่มา เพราะ ตัว micro:bit ไม่รองรับการพิมพ์ภาษาไทย นะครับไม่รองรับการพิมพ์ภาษาไทย เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องใส่เป็น ภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ใส่เป็น strn เนาะตัวย่อโรงเรียนนะครับ โอเคนะครับ ในตอนนี้เราเข้าใจตัว start on start นะครับ แล้วก็ forever และการแสดงผลเบื้องต้นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาพูดถึงเรื่องของ การจัดการตัว คำสั่งอื่นๆครับ ติดตาม Educom Podcast ได้ที่ Podbean และ YouTube